สวัสดีครับ ผม Kho Wangpha นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในบรรยากาศในการปลูกต้นโกโก้นะครับ วันนี้ผมก็มีการแนะนำการใช้เครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ในการช่วยปลูกต้นโกโก้นะครับ นี่ครับ เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ชนิดปลายแหลมนะครับ คมก็มีความคมสูงนะครับ อันนี้เราเอาใช้ในการปลูกโกโก้ยังไงแบบนี้ครับ เอาไว้ในการ กรีดถุงนะครับ ปกติแล้วเราจะใช้ใบมีดนะครับ ใบมีดกรีดถุงมาแบบนี้ครับ หรือไม่ก็กรีดถุงไปแบบนี้ครับ ถ้าทำแบบนี้คมมีดมันจะฝังเข้าไปในเนื้อของดินนะครับทำให้ใบมีดน่ะคมมันหายได้ไวนะครับ เราต้องรับบ่อยๆ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีโอกาสรับได้ก็อาจจะใช้วิธีการหัก อย่างเช่นคัตเตอร์ก็อาจจะหักได้นะครับ หรือใบมีด หรือถ้าเป็นมีดเล็กๆ มันก็คมมันก็จะสึกได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานต่อได้ในระยะเวลานานๆนะครับ ผมก็ประยุกต์ใช้กรรไกรตัวนี้มาช่วยนะครับ โดยวิธีการทำแบบนี้ครับ เสียบเข้าไป แบบนี้ แล้วเราก็ดึงออก ดึงขึ้นไปแบบนี้ครับ จะสังเกตว่าตอนเสียบปุ๊บเนี่ย เราจะโดนดินนะครับ โดนดินหรือโดนสิ่งที่อยู่ข้างในถุงนะครับ แต่แต่ตอนที่เราดึงดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สังเกตว่ามันไม่เป็นรอยเลยนะครับ แสดงว่าคมมีดตัวนี้มันไม่สัมผัสกับดิน หรือว่าสิ่งที่อยู่ในถุงครับทำให้ใบมีดตัวนี้มันไม่สึกนะครับ หรือสึกช้ามากนะครับทำให้การปลูกต้นไม้ของเราเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ไม่สะดุดนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เปิดถุงแหวกถุง แล้วก็ดึงถุงออกนะครับ อุ้มครับ แล้วเราก็ปลูกได้เลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งต้น เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ นี่ครับ จับคมมีดหงายขึ้นแบบนี้นะครับ เสียบ แล้วก็ดึง แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรอย มีรอยเฉพาะตอนเสียบนิดเดียวนะครับ แบบนี้ทำให้คมมีดหรือคมกรรไกรของเรานะครับ มีอายุการใช้งานได้นานนะครับ ไม่สึกง่ายๆ การปลูกต้นไม้ของเราก็ราบรื่นนะครับ ไม่สะดุดนะครับ นี่ ปลูกเท่านี้ ส่วนหญ้าก็ดึงนิดนึง นี่ครับ ต่อไป นี่ นี่ครับ เกลี้ยง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์หรือแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ